Here we stand, somewhere in between this moment and the end. Will we bend? Or will we open up and take this whole thing in? Everybody else is smiling, man, their smiles don't fade. And you don't even wonder why, you just don't think that way. Maybe you and me got lost somewhere. We can't move on, we can't stay here. Or maybe we've just had enough. Well, maybe we ain't meant for this love. You and me tried everything, but still that mockingbird won't sing. Oh man, this life seems hard enough. Well,
ต้อนรับอาจารย์ประวุฒิมะม่วงชุมค่ะ
สวัสดีครับเอ้า ตบมือสองที ตบมือสามที เอ้าสวัสดีสวัสดีวันนี้มาเจอกันเธอกับฉันพบกันสวัสดีตบมือสองที ตบมือสามทีแจวแจวแจวพายพายพายแล้วมาพายพายแสนสนุกสุขพายลงเรือพาย
Tried everything, but still that mockingbird won't sing. Oh man, this life seems hard enough. Well, maybe we ain't meant for this love.
พลังเป็นที่หนึ่งในเอเชียนั่นเองค่ะ และวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์วิทยากรค่ะ ซึ่งท่านก็มีประสบการณ์มากมายในการเป็นวิทยากรให้กับหน่วยงานภาครัฐ แล้วก็ภาคเอกชนด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ปัจจุบันท่านก็ยังเป็นที่ปรึกษากรมส่งเสริมอุตสาหกรรมอีกด้วย ขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์ภาสกรลิขิตสัจจากุลค่ะ
ครับ ไม่นึกว่าอาจารย์ไล่หมาหรือไม่ใช่แหมงงเลยใหญ่เลยนะครับโอ้โหขอเสียงหน่อยโอ้ เท่าที่รู้ช่วงบ่ายนี้พวกคุณตายแน่นอนมีว่ากี่ฐานนะ8 ฐานรู้สึกว่าเมื่อคืนทีมงานคุยกันเนี่ย นะการเป็นที่หนึ่งยาก การไปเป็นทีมยาก แต่ถ้าทำได้จะมีพลังมากเดี๋ยวถ้าอาจารย์บอกตบมือหนึ่งนิ้วคุณต้องตบสองนิ้วนะต้องตบสองทีนะตบมือหนึ่งนิ้ว คุณก็ใช้แค่นิ้วเดียวตบแต่ตบสองทีโอเคนะตบมือหนึ่งนิ้ว ตบมือสองนิ้ว พอสองนิ้วคุณก็สองนิ้วสิบ้านป้ามีสองนิ้วเลย พอบ้านป้า จะรอดไหมเนี่ยบ่ายนี้จะรอดไหมเนี่ยนะจะรอดไหมอ้าวพออาจารย์บอกสามนิ้วคุณก็สามนิ้วนะ ตบมือหนึ่งนิ้ว ตบมือสองนิ้ว ตบมือสามนิ้ว ตบมือสี่นิ้ว ตบมือห้านิ้ว การเป็นทีมยากแต่ถ้าทำได้จะมีพลังเรื่องทีมใครก็พูดได้แต่ถามว่า how to ทำอย่างไรใครจะเป็นคนเริ่ม เรื่องเป็นทีม ใครจะเป็นคนเริ่มครับ ฮะ ถูกต้อง คุณไม่ต้องรอ HR มือดีไม่ต้องรอผู้จัดการมือดี CEO มือดี ทำที่บ้านเริ่มต้นคุณเอง โย่โย่ โย่ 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 ท่าทางจะ
Here We stand.
ถ้าจะต้องแข่งกัน คุณแข่งไปที่หนึ่งกับคู่ต่อสู้แต่ถ้าจะต้องแข่งกันในบริษัทคุณแข่งกันว่าทำอย่างไรถึงจะช่วยเหลือแต่ละแผนกเพื่อนำสินค้าเนี่ยไปส่งลูกค้าได้ อาจารย์เห็นบางคนอายุมากบางคนแต่งสั้นแล้วคุณจะทำยังไงล่ะ อย่างนี้คนเก่งแน่นอนครับเก่งแต่คุณเก่งอย่างเดียวคนเก่งอย่างเดียวไม่สำคัญหรอกครับแต่สำคัญว่าคนเก่งที่จะช่วยเหลือคนอื่นอย่างไรหรอกที่ให้ไปถึงฝั่งพร้อมกัน นะ หลายคนฝันมีความฝันอยากจะทำบริษัทต่างๆแน่นอนคุณไม่ต้องไปย้ายบริษัทคุณสร้างที่นี่ให้เป็นตำนาน แล้วทุกคนอยากจะมาอยู่กับบริษัทคุณจะเป็นที่หนึ่งคุณเป็นได้แน่นอน นะแต่วันนี้อาจารย์ไม่คัดขอเป็น number one เพราะอะไรเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้มองไม่อยากให้พวกเรามาฆ่ากันเองชนะกันเองใช่เรื่องนี้ ขอให้คุณไปถึงแค่ฝันก็พอแล้วจะช้าหรือเร็ว เดินช้าไม่สำคัญ นะครับแต่อย่าหยุดเดิน เดินช้าไม่เป็นไรแต่หยุดเดินแต่ถ้าเดินเร็วได้ยิ่งดีนะครับสิ่งที่คุณฝันไว้ เป็นที่หนึ่งใน10 ปีข้างหน้าอาจารย์ขอให้เราเป็นได้ ขอให้ประสบชัยชนะตรงนั้นและถามว่าอนาคต ดูได้จากปัจจุบัน Future is present อนาคตคือปัจจุบัน ปัจจุบันเป็นอย่างไรบอกได้ทันทีว่าอนาคตเป็นอย่างไร ในช่วงบ่ายท่านต้องเจอบททดสอบตัวท่านเยอะอาจารย์อยากให้พวกเราได้สาระไป
Here we stand, somewhere in between this moment and the end. Will we bend? Or will we open up and take this whole thing in? Everybody else is smiling, man, their smiles don't fade. And you don't even wonder why you just don't think that way. Maybe you and me got lost somewhere. We can't move on, we can't stay here. Or maybe we've just had enough. Well, maybe we ain't meant
สโลแกนหกล้มขอเดินไปข้างหน้าดีกว่ายืนเล็กอยู่กับที่ แม่พร้อม แท็กทีมีลาทูเค แท็กทีมีลาทูเค สี มีภาษาสีชาวไทยพวกเราไว้ใจแท็กทีมีลาทูเค
Take my hand, and I will lead you through the broken promised land. Yes, I can. Oh, yes, I can. I can be there when you need it. I'll give it all till you can't feel it anymore. I don't wanna love you now if you just leave someday. I don't wanna turn around if you just walk away. Maybe you and me got lost somewhere. We can't move on, we can't stay here. Or maybe we've just had enough. Well, maybe we ain't meant for this love. You and me tried everything, but still that mockingbird won't sing. Oh man, this life seems hard enough. Well, maybe we ain't meant for this love. Maybe you and me got lost somewhere. We can't move on, we can't stay here. Well, maybe we've just had enough. Well, maybe we ain't meant for this love. You and me tried everything, but still that mockingbird won't sing. Oh man, this life seems hard enough. Well, maybe we ain't meant for this love.
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็เชื่อว่าช่วงเวลานี้
อยากจะให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบเมื่อเธอไม่เคยตลอดฉันเพ้อไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไงโอเค Here we stand.
สำหรับวิทยากรท่านนี้นะคะสำหรับคุณวุฒิของท่านก็คือจิตวิทยาคลินิกมหาวิทยาลัยเชียงใหม่การวิจัยและพฤติกรรมศาสตร์มสวประสานมิตรการวางแผนการศึกษาเด็กเล็กประเทศอิสราเอลค่ะนอกจากนี้นะคะท่านยังมีประสบการณ์มากมายเลยและก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในการฝึกอบรมอีกด้วยนะคะจริงๆถ้าให้อ่านทั้งหมดเนี่ยต้องบอกเลยว่าอาจจะใช้เวลานานมากก็ย่อๆแล้วกันนะคะท่านดำรงตำแหน่งผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและกิจการพิเศษมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะและวันนี้ค่ะอาจารย์วิทยากรของเราท่านพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์ชัยวัฒน์วงศ์อาสาค่ะ
อันนี้เดี๋ยวจะเห็นเองนะครับ ก็ไม่อยากยืนบนเวทีอะครับเพราะว่าดูมันเหมือนไกลพวกเรานะครับ แล้วผมบอกท่านเลยว่าในชีวิตนี้นะ ผมบอกเลยว่ามันมีอยู่5อย่างที่เราเรียกกลับคืนมาไม่ได้เลยจริงไหม คือหนึ่งเวลา เมื่อวานก็เป็นอดีตของวันนี้ไปแล้วเรียกกลับคืนมาไม่ได้ สองคำพูดครับ พูดไปแล้วสร้างรอยขีดข่วนให้หัวใจคนอื่นนั้นถอนคำพูดไม่ได้ เนาะที่บิดามาทั้งหมดนั้นขอถอนคำพูด มันถอนได้ไหม แม่เราด่ามาเป็นแสนแสนคำจำได้หมด ส่งลูกมาเรียนพิเศษเดือนละ 3,500 ลูกทำเลข10ข้อถูกมาข้อเดียวพ่อว่าไงแม่ว่าไง ไม่ได้หรอกโง่ชิบหาย ใช่ไหม แต่ถ้าพ่อพูดใหม่แม่พูดใหม่ลูกยังดีนะยังอุตส่าห์ถูกมาข้อนะลูกนะพรุ่งนี้ถูก2ข้อนะลูกนะพอพรุ่งนี้ถูก2ข้อไปไง ดีลูกเรื่องนี้ถูก3ข้อนะลูกนะมันก็มีกำลังใจลูกตะโกนบอกพ่อผมได้เกรด 2.0 พ่อก็ต้องตะโกนไปเลยเยี่ยมลูก พ่อนึกว่าได้0เลยลูก ได้เกรด 2.0 นี่เขาโง่ไหมไม่ได้โง่เพียงแต่ว่ามีความรู้ไม่ตรงกับที่ครูออกข้อสอบ แน่จริงออกข้อสอบมาตรงที่เรามีความรู้สิ จริงไหม นัดแฟนไว้ 4:30 แฟนมา 5 โมงก็พูดเลยพี่สุดยอดแหวกถนนมาได้ นึกว่าถึงสัก 5:30 เข้าใจยังเข้าใจไหม ดังนั้นวันนี้คุณจะขอใครทำอะไรกับเราหัดพูดคำว่าขอความกรุณาหน่อยพูดสิ ใส่อารมณ์หน่อย พอเขาทำให้เราเรียบร้อยให้พูดว่าขอบคุณหน่อยพูดดิ พอเขาทำให้เราเรียบร้อยแล้วมันดีให้พูดว่าเยี่ยมเดี๋ยวเราพูดสิ ใส่อารมณ์หน่อย ถ้ามันดีมากๆพูดว่าสุดยอดพูดดิ ใส่อารมณ์หน่อย สลับข้างซ้ายซ้ายขึ้นไหล่ พร้อมไปดีนะครับฟังนะครับพร้อมใครไม่มีคู่ผมมีทีเดียวนะครับพร้อมเปลี่ยนคู่ครับเร็วเปลี่ยนคู่เปลี่ยนคู่ เปลี่ยนคู่
แล้วไปต้องไปอย่างมีคุณภาพไปอย่างถูกต้องสื่อสารกันหนึ่งพร้อมกันสองพร้อมกัน มันต้องนับมีเป้าหมายเดียวกันการที่เรามี core value เพื่อให้ทุกคนมีเหมือนกันถูกไหมครับมีคุณภาพเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องมาวัดคุณภาพเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพัฒนาตัวเองให้มันมีคุณภาพเหมือนคนอื่นเขา แล้วกลุ่มนี้เนี่ยเขาได้มีโอกาสเห็นไหมเขายืนดูเราเขาได้มีโอกาสว่ามีโอกาสไปดูงานไง จริงไหม เพราะนั้นถ้ากลุ่มนี้นะทำแย่กว่าผลงานแย่กว่ากลุ่มนี้นะ ต้องไปเบิร์ดกับโลมเลยอุตส่าห์ได้ดูอ่ะเห็นไหมแต่กลุ่มนี้ไม่มีโอกาสดูงานเห็นไหม แต่กลุ่มนี้มีโอกาสซ้อม มีโอกาสซ้อมใครจะดีกว่ากัน เห็นภาพไหมเพราะฉะนั้นการที่เรามีโอกาสไปดูงานไปดูเนี่ยมันเกิดแนวความคิดเกิดอะไรต่างแล้วเราได้มาลองทำด้วยมันต้องดีกว่ากลุ่มนี้แน่นอน ดูครับ เนี่ยตัวเขาเท่ากันเห็นไหมทางนี้เขาก็เท่ากัน แต่เมื่อกี้มันไม่เท่ากัน
Here we stand, somewhere in between this moment and the end. Will we bend? Or will we open up and take this whole thing in?